พระอุบลวรรณาเถรี พระขีณาสพย่อมไม่ยินดีในกามสุข สถานที่ตรัสพระเชตวัน เล่ากันว่า พระเถรีนั้นตั้งความปรารถนาไว้แทบบาทมูลของพระพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ กระทำบุญทั้งหลายสิ้นแสนกัปท่องเที่ยวอยู่ในเทวดาและมนุษย์ จุติจากเทวโลก ถือปฏิสนธิในสกุลเศรษฐีในกรุงสาวัตถี มารดาและบิดาได้ตั้งชื่อนางว่าอุบลวรรณา เพราะนางมีผิวพรรณเหมือนกลีบอุบลเขียว เมื่อนางเติบใหญ่ขึ้น พระราชาและเศรษฐีทั้งหลายในชมพูทวีป ส่งบรรณาการไปสู่สำนักของเศรษฐีว่า ขอเศรษฐีจงให้ธิดาแก่เรา ไม่มีใครที่จะไม่ส่งบรรณาการไป เศรษฐีจึงคิดว่า เราจะไม่สามารถเอาใจของคนทั้งหมดได้ แต่เราจะทำอุบายสักอย่างหนึ่ง เศรษฐีนั้นเรียกธิดามา แล้วกล่าวว่า ลูกหญิง เจ้าอยากจะบวชไหม คำของบิดาได้เป็นเหมือนน้ำมันที่หุงแล้วตั้ง100ครั้งที่เขารดลงบนศีรษะ เพราะความที่นางมีภพมีในที่สุด ดังนั้นนางจึงกล่าวกับบิดาว่า พ่อฉันจะบวช เศรษฐีนั้นทำสักการะเป็นอันมากแก่นางแล้ว นำนางไปสู่สำนักนางภิกษุณีให้บวช เมื่อนางบวชแล้วไม่นาน ก็ถึงช่วงเวลาที่ดูแลการเปิดปิดประตูของโรงอุโบสถ นางตามประทีปกวาดโรงอุโบสถ ยืนนิมิตแห่งเปลวประทีป แลดูแล้ว แลดูเล่า ยังฌานมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์ให้เกิดแล้ว กระทำฌานนั้นแลให้เป็นบาท บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาและอภิญญาทั้งหลายแล้ว ต่อมาพระเถรีนั้นเที่ยวจาริกไปในชนบท กลับมาแล้วเข้าไปสู่ป่าอันธวัน หรือป่าทึบ ในเวลานั้นพระศาสดายังไม่ทรงห้ามการอยู่ป่าของพวกนางภิกษุณี ครั้งนั้น ผู้คนได้ทำกระท่อม ตั้งเตียง กั้นม่านไว้ในป่านั้นแก่พระเถรีนั้น พระเถรีนั้นเข้าไปในบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีออกมาแล้ว ฝ่ายนันทมานพผู้เป็นบุตรแห่งลุงของพระเถรีนั้น มีจิตหลงไหลตั้งแต่เมื่อพระเถรียังเป็นคฤหัสถ์ได้ข่าวว่าพระเถรีมาจึงไปสู่ป่าอันธวันก่อนพระเถรีมาทีเดียว และเข้าไปสู่กระท่อม ซ่อนอยู่ภายใต้เตียงของพระนาง เมื่อพระเถรีมาแล้ว เข้าไปสู่กระท่อม ปิดประตู นั่งลงบนเตียง ความมืดในคลองจักษุยังไม่ทันหาย เพราะมาจากกลางแดดภายนอก เขาจึงออกมาจากใต้เตียง ขึ้นบนเตียง แล้วถูกพระเถรีห้ามอยู่ว่า คนพาล เธออย่าทำให้ชิบหายเลย คนพาล เธออย่าทำให้ชิบหายเลย เขาข่มขืน กระทำกรรมที่ตนปรารถนา แล้วก็หนีไป ครั้งนั้น แผ่นดินใหญ่ประดุจว่าไม่อาจจะรองรับโทษของเขาไว้ได้ และแล้วแผ่นดินก็แยกออกเป็นสองส่วน แล้วเขาก็เข้าไปสู่แผ่นดิน ไปเกิดในอเวจีมหานรก ฝ่ายพระเถรีบอกเนื้อความแก่ภิกษุณีทั้งหลายแล้ว พวกภิกษุณีจึงแจ้งเนื้อความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระศาสดาทรงสดับเรื่องนั้นแล้ว ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นพาล เมื่อทำกรรมลามก เป็นผู้ยินดี ร่าเริง เป็นประดุจฟูขึ้นฟูขึ้นย่อมทำได้ ประดุจบุรุษเคี้ยวกินรสของหวาน มีจำพวกน้ำผึ้ง และน้ำตาล กรวดเป็นต้น บางชนิดดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิ หรือสืบเนื่อง แสดงธรรม ตรัสพระคาถานี้ว่า คนพาลย่อมสำคัญบาปประดุจน้ำผึ้ง ตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล ก็เมื่อใด บาปให้ผล เมื่อนั้น คนพาลย่อมประสบทุกข์ เมื่อจบเทศนา คนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสตาปัตติผลเป็นต้น ต่อมามหาชนสนทนากันในธรรมสภาว่า แม้พระขีณาสพทั้งหลาย ชะรอยจะยังยินดีกามสุข ยังเสพกาม ทำไมจะไม่ซ่องเสพ เพราะพระขีณาเสพเหล่านั้นไม่ใช่ไม้ผุ ไม่ใช่จอมปลวก มีเนื้อและสรีระยังสดเหมือนกัน เพราะฉะนั้น แม้พระขีณาสพเหล่านั้นยังยินดีกามสุข ยังเสพกาม พระศาสดาเสด็จมา ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อพวกภิกษุกราบทูลว่า ด้วยเรื่องนี้ จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระขีณาสพทั้งหลาย ไม่ยินดีกามสุข ไม่เสพกาม เหมือนอย่างว่า หยาดน้ำตกลงบนใบบัว ย่อมไม่ติด ไม่ตั้งอยู่ ย่อมกลิ้งตกไปทีเดียว และเหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติด ไม่ตั้งอยู่ ที่ปลายเหล็กแหลม ย่อมกลิ้งตกไปแน่แท้ ฉันใด กามแม้สองอย่าง ย่อมไม่ซึมซาบ ไม่ตั้งอยู่ในจิตของพระขีณาสพ ฉันนั้น ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ ในพรามณวรรคว่า เรากล่าวบุคคลผู้ไม่ติดอยู่ในกามทั้งหลาย เหมือนน้ำไม่ติดอยู่ในใบบัว เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาด ไม่ติดอยู่ที่ปลายเหล็กแหลม ว่าเป็นพราหมณ์ พระศาสดารับสั่งให้เชิญพระเจ้าปเสนทิโกศลมา แล้วตรัสว่า มหาบพิตร แม้กุลธิดาทั้งหลายในพระศาสนานี้ ละหมู่ญาติอันใหญ่และกองแห่งโภคะมาก บวชแล้วย่อมอยู่ในป่า เหมือนอย่างกุลบุตรทั้งหลายเหมือนกัน คนลามก ถูกราคะย้อมแล้ว ย่อมเบียดเบียนภิกษุณีเหล่านั้น ผู้อยู่ในป่า ด้วยการดูถูก ดูหมิ่นบ้าง ให้ถึงอันตรายแห่งพรหมจรรย์บ้าง เพราะฉะนั้น พระองค์ควรทำที่อยู่ภายในพระนคร แก่ภิกษุณีสงฆ์ พระราชาทรงรับว่า ดีแล้วพระเจ้าค่ะ ดังนี้แล้วรับสั่งให้สร้างที่อยู่เพื่อภิกษุณีสงฆ์ที่ข้างหนึ่งแห่งพระนคร ตั้งแต่นั้นมาพวกภิกษุณีย่อมอยู่ในละแวกบ้านเท่านั้น และสำหรับการสรุปเรื่องของพระอุบลวรรณาเถรี แอดก็จะสรุปสั้นๆให้ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ พระอุบลวรรณาเถรีเป็นภิกษุณีผู้เป็นอัครสาวิกาเบื้องซ้ายของพระโคตมพุทธเจ้า โดยในอดีตชาติของท่านคือ กัณหาชินาราชกุมารี พระธิดาของพระเวสสันดร และจากเอกสารทางฝั่งเถรวาท พระอุบลวรรณาเถรีเกิดในตระกูลเศรษฐีในกรุงสาวัตถี และเนื่องจากความงามของท่านจึงเป็นที่หมายปองของชายทั่วทั้งชมพูทวีป พระราชาและมหาเศรษฐีต่างๆ ก็ส่งเครื่องบรรณาการมาสู่ขอ ทำให้ผู้เป็นบิดารู้สึกลำบากใจจึงออกอุบายให้ธิดาบวช แต่นางกลับศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก หลังจากบวชได้ไม่นาน ก็บรรลุพระอรหันตผล หลังได้จุดทำความสะอาดพระอุโบสถ และจุดประทีป เพ่งดูเปลวประทีป แล้วถือเอาเป็นนิมิต พระอุบลวรรณาเถรี เที่ยวจาริกไปในชนบท อาศัยอยู่ในกระท่อมที่ชาวบ้านทำให้ รุ่งเช้าก็ออกไปบิณฑบาต นันทมานพ ลูกชายของลุง ซึ่งแอบรักนางมาตั้งแต่ตอนเป็นฆราวาส ก็แอบเข้ามาในกระท่อม และข่มขืนพระอุบลวรรณาเถรี หลังจากนั้น นันทมานพก็ถูกธรณีสูบ พระพุทธเจ้าจึงได้ขอให้พระเจ้าปเสนทิโกศล จัดสร้างที่อยู่ให้ภิกษุณีภายในพระนครตั้งแต่นั้นมา ภิกษุณีก็มีอาวาสอยู่ในบ้านในเมืองเท่านั้น พระอุบลวรรณาเถรี เป็นผู้ชำนาญในการแสดงฤทธิ์ ได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่า เป็นเอตทัคคะ เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้มีฤทธิ์ ค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของพระอุบลวรรณาเถรี สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ Thamma Lady ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปในคราวหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะอยากให้ทำเรื่องอะไรก็เขียนในคอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ